สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิ เกลี้ยงประเสริฐครับผู้พิการประเภท3ครับ นี่น้องมินครับ
เชิญหมายเลข A047
วันนี้ผมจะมาบอกเรื่องราวในชีวิตคนพิการนะครับ
ที่ช่อง
ทุกวันนี้ตัวผมเองนะครับ
สอง ค่ะ
พิการลำบากในการดำรงชีวิต และ
เชิญหมายเลข A042 ที่ช่อง
แต่ผมสู้ครับเพื่อคนที่ผมรัก และในขณะเดียวกัน
สี่ค่ะ
ทั้งคนที่เรารักหรือดูแลเราเหมือนเราอะครับ ไปเพิ่มภาระให้เขา ใครที่ไม่เจอตัวเองครับ ไม่รู้หรอกครับ ว่าคนพิการลำบากขนาดไหน
เชิญหมายเลข A046 ที่ช่องหนึ่ง
ผมอะสงสารคนที่ดูแล เราเหลือเกิน
ค่ะ เชิญหมายเลข A045 ที่ช่อง
ยกตัวอย่างเช่น ต้องอาบน้ำ หาเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้า ช่วยเราทุกอย่าง
สามค่ะ
ในการดำรงชีวิตของเรา ไหนจะต้องเตรียมข้าวปลาอาหารให้เรากิน คนพิการเท่านั้นครับ ที่จะรับรู้สิ่งนี้ได้ ตอนแรกๆผมทำงาน ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เขาก็นึกว่าเขาอะสงสารหรือเห็นอกเห็นใจเราครับ แต่พอหลังๆคือ เขาไม่ใช่อย่างนั้น เขาด้อยค่าเรานะครับ อย่างมาก ผมนี่เจอกับตัวเองเลย แล้วก็น้องทีมงานก็เจอเหมือนกัน
เชิญหมายเลข A047
ไม่ว่าจะเป็นเลือกปฏิบัติกับเรา ปฏิบัติสองมาตรฐาน
ที่ช่อง
และไม่ให้เกียรติเราเลยคำพูดคำจานะครับ
สองค่ะ
กับเราครับ ไม่ดีเลย ครับ หรือ อาจเป็นเพราะว่าเขาเห็นเราพิการไม่ปกติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ จึงทำกิริยาแบบนี้ใส่เรานะครับ ที่ผมพูดไปนี้ ผมแค่เจอคน ที่ไม่ดีครับ แล้วแต่ผมไม่ได้เจอคนเดียวนะครับ ผมยังมีพี่น้องที่พิการที่เจอด้วยในสถานที่ทำงานแห่งนี้ครับ ที่ยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยก็คืออยากให้รู้ว่าคนพิการนะครับ วันหนึ่งต้องเผชิญกับอะไรมากมายครับ
เชิญหมายเลข B037
ผมแค่อยากสื่อให้คนปกติครับเข้าใจในคนพิการบ้าง
ที่ช่อง สิบค่ะ
บางคนต้องหาเลี้ยงตัวเอง
เชิญหมายเลข A047
เพื่อไม่ให้เป็นภาระสังคม
ที่ช่อง
หรือ
สองค่ะ
ภาระของคนในครอบครัวครับ บางคนช่วยเหลือตัวเองบ้างได้เล็กน้อย ก็อยากทำงานเพื่อต้องการเงินช่วยเหลือตัวเองและจุนเจือครอบครัว ตอนนี้ผมเองต้องลาออกจากงาน เนื่องจากปัจจัยหลายอย่างครับ อย่างน้อยๆก็มี3อย่างนะครับ ที่ผมยกมาวันนี้ก็คือ ไม่อยากเป็นภาระให้คนที่เรารักดูแลเรา เพราะต้องเดินทาง ไกลครับ แล้วเขาต้องตื่นแต่เช้าเพื่อมาปฏิบัติกิจวัตรประจำวันให้เราครับ ไหนจะลูกผมอีก ครับ ส่วนข้อที่2ผมเจอคนที่ทำงานไม่ค่อยดีครับ ไม่ให้โอกาสคนพิการจริงๆ และไม่เข้าใจในสิ่งที่เราเป็น สงสารก็แต่พวกที่น้องที่อยู่ต่อนี่แหละครับ ว่าเขาจะทำยังไงต่อไป จะดำเนินการชีวิตของเขาไปอย่างไรต่อไปครับแต่พวกเขาก็ทนอยู่ครับ
เชิญหมายเลข A047 ที่ช่อง
เพราะว่าพวกเขาก็ต้องการปัจจัย
สอง
ในการดำรงชีวิตอยู่ครับ
ค่ะ
และขับเคลื่อนตัวเองครับ ต่อไป 3 ผมอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับลูกและครอบครัว ให้นานที่สุด ให้มีความสุข ระหว่างที่พอทำได้ครับ ส่วนงานค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้ผมต้องพักรักษาตัวครับ เพราะว่าการเดินทางมามันไกล ผมก็จะพยายามขายของออนไลน์ไปก่อน พี่ๆท่านใดจะสนับสนุนผมได้นะครับ โดยเฉพาะพระเครื่องกับรูปถ่ายพระครับ ฝากติดตามผมนะครับ และผมยังจะทำคลิปดีๆ สิทธิประโยชน์ดีๆเกี่ยวกับผู้พิการและคนสูงอายุนะครับ
เชิญหมายเลข A044 ที่ช่อง
ให้กับทุกคน ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเองที่เจอนะครับ
4 ค่ะเชิญหมายเลข E037
ปัญหานี้เราอาจจะช่วยเหลือคนข้างๆ หรือคนที่บ้านได้นะครับ
ที่ช่อง16ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะขอที่ไหนบางคนนะครับ สิทธิประโยชน์พวกนี้ คุณจะยื่น คือเขาคุณจะยื่นมือเข้าไปช่วยเขาได้ครับ ไม่มากก็น้อย ผมหวังว่าคลิปนี้ ผมจะทำให้มีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยแก่ทุกคน ขอให้ทุกคนรักและสามัคคี ช่วยเหลือกันและกัน เราจะได้มีชีวิตที่ดีเป็นสุข สวัสดีครับ